นี่ อย่าเขาล้อเล่นซื่อๆยาย
ฮะ
วันนี้งานบุญยายขอเลขน้ำยายดูยายฝันดีเรื่องไหม
ฝันดีแล้วเนาะ
ได้ตัวไหนได้ตัวไหนยายช่วยผมดูลุ้นน้ำดึง เอาวันนี้คุณแม่นี่งานบุญนี่
ลองซื้อดูนะคะ
ครับ
829ค่ะ
สาธุ
เลขล่าง69โอ้67ค่ะ
67
จ้ะ
โอ้ยคุณแม่
โอเค
งวดนี้ ซื้อไปเยอะแล้ว29นี่ เอาวันนี้มาเอาบุญด้วยเอาหวยด้วยเลยนี่เอาเลขน้ำด้วยนี่สาธุคอยออกได้ตัวนี้
จ้า จ้าแต่ถ้าออกตัวนี้ขอน้ำแดง2 ขวดนะคะ
อ๋อขอน้ำแดง2 ขวด
ค่ะ
จากไหนนี่ ชื่ออะไร
จาก จ้นทำฉาค่ะ
จากฮะ
อยู่กระท่อมน้อยค่ะ
อ๋อจากต้นช้ำฉา829 829โอ้เลขโอ้ยผัวอยู่เด้อเลขนี้
โอเค
ไปรับเลย
ทำบุญ
ไปทำบุญ
จะได้เกาะผ้าสบงขึ้นสวรรค์ค่ะ
อ๋อแต่ว่างวดนี่829 29นี่บอกนี่ซื้อน้ำใหม่เจ้าของซื้อน้ำใหม่ยาย
10 คูณ 10ค่ะ
เออ สาธุเจ้าผมซื้อแล้วถ้าออก29เดี๋ยวมาถอนเดี๋ยวหาเนี่ยมาให้ถอน
จ้า
น้ำแดง2 ขวด
จ้า
สาธุออก29เด้อยาย
จ้า
29ซื้อไปแล้ว
จ้า เลขล่าง67
ครับครับสาธุอนุโมทนาบุญน้ำเด้อครับงวดนี้
จ้า ถ้ามันไม่ออกงวดนี้ก็ตามไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ออก
เดี๋ยวก็ตามไปเรื่อยๆ
<laughs>
เอ้า